สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ จะมาลองเปิดไพ่ความรักดูสถานการณ์ความรักที่คุณเคยพบเจอ สถานการณ์ความรักที่คุณคนที่หลงเข้ามาในวิดีโอนี้เคยพบเจอ สถานการณ์ความรักนะคะ เคยพบเจอหรือความรู้สึกนั้นยังหลงเหลือให้รู้สึกอยู่ณตอนนี้นะคะ อ่า ความรู้สึกนั้นยังหลงเหลืออยู่เป็นยังไงนะ เราลองมาดูกันนะคะ ขอไพ่สักสามใบ สถานการณ์ความรักที่เคยเจอ หรือความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ ที่ยังคงรู้สึกอยู่หลงเหลืออยู่จนทุกวันนี้ หรือณตอนนี้นั่นเอง ขอไพ่สามใบนะคะ โอเค ขอไพ่สามใบ ไพ่สามใบมาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ อืม เป็นลักษณะของการพบเจอความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึกแบบมันอุ่นใจอะ มันอุ่นใจ มันเหมือน คุณรู้สึกถึงความมีพลัง พลังบางอย่างอะค่ะ อืม มันมีความอุ่นใจ นะคะ อืม มันดูแบบ อาจจะเป็นสิ่งที่ คือมันดูต่างนะ ดาบ กับดอกไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ย มัน มันทำให้เกิดความงดงาม ที่มีความเข้มแข็ง นะคะ ความงดงามที่ดูแกร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดู มันดูดี มันดูสวยงามนะคะ อ่า ทีเนี้ยพอถ้าพูดถึงในเรื่องของ เวลาแหละ โอเคแหละ มันอาจจะมีบางอย่างที่ ความสวยงามต่างๆเหล่านั้นเนาะ หรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกเออ มัน มันใช่อ่ะ มันกลายเป็นว่ามันมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ อาจจะเป็นความจริงที่ ที่มันก็เจ็บปวด ใช่ไหมคะ มันเลยทำให้เราอ่ะต้องเยียวยาตัวเอง นะคะ หรือว่าในบางคนอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์บางอย่าง หรือปล่อยให้เวลามันเยียวยา บางเรื่องมันต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ อืม ไม่ว่าจะใช้เวลาในการเยียวยาให้หายดี หรือใช้เวลาในการทำให้บางอย่างมัน เป็นไปได้หรือได้รับการแก้ไขอะไรก็ตาม นะคะ อืม ทีเนี้ย แล้วพูดถึงอ่ะ มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเองนะ รู้สึกว่าดีไม่พอ รู้สึกแบบ ความสัมพันธ์มันยุ่งเหยิง มัน มันน่าอึดอัดใจนะคะ ทีเนี้ยนะคะ มันมีทั้งคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกหวั่นหวาดกลัว ไม่มั่นใจในตัวเองตลอดจนอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีทิฐิมานะค่อนข้างสูงด้วยก็ได้อะไรเงี้ย มันทำให้เหมือนมันเกิดความไม่สมดุลในความสัมพันธ์นะ มันทำให้ไม่มีความสุข นะ อย่างเช่นบางคนหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกแบบ ไม่ คือเหมือนอาจจะได้ ไม่ได้รับความมั่นใจ นะคะ เออ ไม่ได้รับความมั่นใจจากอีกฝ่ายหนึ่ง หรือเป็นเพราะว่ารู้สึกตัวเองดีไม่พอ ไม่มั่นใจในตัวเอง มันก็เลยทำให้ เหมือนเกิดความหึงหวงเข้ามาอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หึงหวง นะคะ รู้สึกกลัวว่าอีกฝ่ายอาจจะแบบว่า อย่างเช่นไปมีอีกคนไหม หรือจะไม่รักเราแล้วหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นลักษณะของ ความ ความไม่แน่นอน หรือความ ความไม่สบายใจเลยอะในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ อืม มัน มันเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจในตัวเองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างมากนะคะ ทีนี้เราก็มาเปิดไพ่ดูแล้วกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกนะคะ มาดูกัน สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ คือมีคนคนหนึ่ง <laughs> คนคนนี้ คนคนหนึ่งนะ โอเคแหละ คนที่อยู่ในไพ่สามใบแรกของคุณเนี่ยนะคะ ว่าเขาก็บอกว่า คือเหมือนเขาเองก็รู้สึกว่าคุณน่ะกำลังจะทิ้งเขาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณอาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณ คุณอาจจะเลือกที่จะแบบ บายบายแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งโอเคแหละ มันอาจจะเป็นเพราะตามไพ่สามใบแรกอะ ในบางคนเชื่อว่าบางทีพอไม่มั่นใจมากจนเกินไปหลายๆอย่าง เราก็เลือกที่จะออกมาก็ได้นะ นะ หรือ ในบางคนอีก คือถ้าอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของทิฐิ ความมีทิฐิมากจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถึงความห่างเหิน ความแบบบอกลาไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ แต่ก็บอกว่าแต่คุณคือแบบเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยนะ ในชีวิตเขานะคะ อืม ดีที่สุดก็ใช่ว่า เขาจะเลือกหรือ <laughs> การเป็นคนที่ดีที่สุดก็ใช่ว่าเราจะ ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันประสบความสำเร็จ ใช่ไหมคะ แต่อย่างน้อยเนาะเราก็เหมือนได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น นะคะ ซึ่งเขาก็ยังรู้สึกถึงคุณ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ห่างกัน ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ก็ยังรู้สึกเหมือนว่า คือมัน มันรู้สึกได้ ใจถึงใจอะไรแบบนี้นะคะ โอเคแหละเห็นไหมตอนนี้ก็คือต่างคนต่างต้องเยียวยารักษาใจตัวเอง นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะไม่พร้อมพูดคุย ไม่พร้อมเจอเจอ รักษาตัวเอง ซึ่งก็สอดคล้องกับไพ่ใบหนึ่งนะ สามใบแรกที่เราเปิดกันมาว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเยียวยาจิตใจ เยียวยาตัวเองก่อนอะไรแบบนี้นะคะ อืม อ่า จริงๆก็อยาก รู้สึกแบบที่เคยรู้สึกนะ ความรู้สึกที่เราเคยมีกัน เคยอะไรร่วมกันนะคะ ต่างๆนานา ก็อยากรู้สึกแบบนั้นอีกจังเลยนะคะ อยากรู้สึกอีกครั้งหนึ่ง อืม เนี่ย คุณเป็นเหมือนยานะคะ เป็นเหมือนยา เป็นเหมือนสิ่งที่เยียวยาใจของเขานะ ทำให้ ความเป็นพิษในใจ ของเขามันหมดไป เป็นแบบ ผ่อนคลาย เขารู้สึกผ่อนคลาย นะคะ อืม อยากเป็นมากกว่าเพื่อน ก็เนี่ย ต้องการคุณนะ แล้วก็สองใบสุดท้ายนะคะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังคิดแหละว่าแล้ว คุณไม่มีเขาแล้วเนี่ย คุณมีความสุขหรือเปล่า นะ คุณมีความสุขหรือเปล่า ประมาณนี้ เพราะนั้นขอสรุปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดวิดีโอนี้โอเคแหละที่แบ่งไปว่ามันก็จะมีประเด็นความไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็อีโก้หรือว่า ทิฐิ ถ้าต่างฝ่ายต่างมีทิฐิ ก็นั่นแหละค่ะ ต่างฝ่ายต่างคิดไปเอง คิดไปเองนะคะ ว่าคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย แต่เพราะความที่มีทิฐินะคะ มันเลยทำให้ ไม่ไม่เข้าใจกันนะคะ ส่วนอีกแง่หนึ่งถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทิฐิและอีกฝ่ายหนึ่ง ไร้ไม่มีความมั่นใจอ่ะ มันก็ ไม่ดีอีกใช่ไหมคะ เออ มันก็ไม่ดีอีก มันก็จะอาจจะทำให้คนที่ไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะ บางทีอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอไปก่อนนะ ซึ่งเชื่อว่าในหลายๆกรณีหลายๆคนน่าจะเผชิญอยู่ เพราะไพ่ก็สื่อไปในในเชิงนั้นด้วย ว่า บางทีคนที่ไม่มีความมั่นใจกว่าเนี่ย กลับเป็นฝ่ายที่ขอไปก่อนก็ได้ เออ เพราะไม่รู้ว่าจะอยู่ทำไม มัน มันยิ่งรู้สึกไร้คุณค่าหรือมันรู้สึกไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เออ รู้สึกไว้ใจเขาได้ยาก หรือว่า รู้สึก ความไม่มั่นใจอ่ะ มันทำให้เราเหมือนอยู่ต่อได้อย่างไม่มีความสุข ก็เลยโอเคนั้นเราไปดีกว่าอะไรอย่างงี้ หรือถ้าต่างฝ่ายต่างก็ไม่มั่นใจทั้งคู่ ก็เป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งว่ามันก็ทำให้ไม่เข้าใจกัน ต่างฝ่ายต่างก็เฮ้ยฉันไม่มั่นใจ เขาก็ไม่มั่นใจ มันก็จะบรรจบกันได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ สามประเด็นหลักๆเนี้ยนะคะ อืม เพราะนั้นการสื่อสารสำคัญอันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะ โอเคค่ะ